ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดกุดชมพูเป็นวันที่สองแล้วนะครับต่อจากเมื่อวานนะครับ วันนี้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกเป็นพิธียิ่งใหญ่มากนะครับรุ่นเศรษฐีศรีอุบลนะครับซึ่งจะมี เสือเจ้าทรัพย์ แล้วก็มีล็อกเก็ตเศรษฐีศรีอุบลนะครับแล้วก็จะมีวัตถุมงคลอีกห้าพิมพ์ที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับเป็นวัตถุมงคลซึ่งมีเหรียญหล่อด้วยนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่คำบุเนื้อเมฆพัดนะครับคุณผู้ชมครับ และวัตถุมงคลชุดนี้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับรายได้นะครับ นำไปร่วมสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่เลยนะครับ ซึ่งจะมีการก่อสร้างวันที่ห้าแล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก เหรียญบาทน้ำมนต์เศรษฐีศรีอุบลนะครับแล้วก็มี รูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่คำบุคุตติโตนะครับ แล้วก็มี รอยองค์เนื้อเมฆพัดซึ่งเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่คำบุคุตติโตเลยนะครับเทพเจ้าแห่ง อีสานใต้นะครับวันนี้เรามาสืบสานตำนาน พระเกจิดังอีกหนึ่งรูปนะครับหลวงปู่คำบุเนื้อเมฆพัดนะครับ นะครับเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่คำบุนะครับแล้วเดี๋ยวก็ยังมีเศรษฐีศรีอุบลตอนนี้วัตถุมงคลชุดนี้ใกล้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ เนื้อเมฆพัดนี้ก้นอุดทองคำนะครับ คุณผู้ชมสนใจติดต่อก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพพิธีอันนี้เป็นการบวงสรวงขอเทพเทวา ทวยเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าและสิบห้าชั้นดินนะครับเพื่อเมื่อเพื่อให้ท่านมาอำนวยอวยชัยให้กับพิธีกรรมอันนี้ให้ เป็นความเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับผู้ที่เอาไปบูชาคล้องบูชาและเกิดความสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและครอบครัวท่านนะครับ พลาดไม่ได้นะครับวัตถุมงคลชุดนี้เสกจริงทำจริงนะครับแล้วเดี๋ยว ช่วงนี้เป็นเวลาแปดโมง เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาที นะครับแล้วเดี๋ยวเก้าโมงเก้าอ่าเก้าโมงเก้านาทีก็จะเข้าไปมีพุทธาภิเษกมีหลวงปู่คำบุนะครับยาคูน้อยยาคูหมี แล้วก็พระเกจิอาจารย์สายอีสานใต้อีกหลายท่านนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปนะครับคุณผู้ชมชมภาพ ไปเรื่อยๆกันนะครับ
ได้มีจิตศรัทธา ได้มาถึงที่นี่แล้ววันนี้เป็นวันแม่ ซึ่งมีท่านผู้มีจิตศรัทธาได้มาสร้าง วัตถุมงคล หลวงปู่คำบุพุทธจิตโตรุ่น เศรษฐีศรีอุบล ท่านผู้นั้นคือคุณ ษา
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วนะครับก็ซึ่ง
ดับ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็น ของ
การเหวี่ยงเนื้อเมฆพัดวันนี้นะฮะเรียกเหวี่ยงข้ามวันข้ามคืนสองวันสองคืนนะครับนี่
แก่พระพุทธไทย ขอเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ยังเหวี่ยงกันอยู่คุณผู้ชมตามเลยครับนะฮะ
มาประดิษฐานเหนือศีรษะของฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายและนอบน้อมแด่
นะครับ นี่นะฮะ
พระอรหันตเจ้า
สองวันสองคืนเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปในเขตอาวาสด้วยเสียงกล่าว
นี่นะครับคุณผู้ชม
ด้วยเดชานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่นะครับ รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่คำบุพุทธจิตโตเนื้อเมฆพัดนะครับ
ไม่ว่าข้าพเจ้าจะกระทำการ ใดขอพระมหาบุรุษ
อันนี้นะฮะ
ผู้ทรงคุณอันเลิศทั้งหลายทั้งปวง
สองวันสองคืนนะครับเป็นการหล่อเหวี่ยงกันสองวันสองคืนนะฮะ
จงบันดาลให้พวกข้าพระพุทธเจ้าผู้อยู่ในรักษาพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆ
นะครับทีมงานก็ทำงานกันขมักเขม้นนะฮะ อยู่ในพิธีทั้งสองวันเลยนะครับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ
คุณชนะเสียซึ่งอุปัตวะ
ซึ่งน่า บูชาและจับจองนะครับ
อันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงและขอให้ข้าพเจ้า
ชมเลยครับ
ได้กระทำภารกิจ
มาเลยครับคุณผู้ชมครับ
นี้ให้สำเร็จลุล่วงโดยสวัสดิภาพเป็นนิรันดรทุกประการ
นี่ครับคุณผู้ชมนะ
เทิด
อันอันนี้คืออะไรครับ
เครื่องล้างครับ เครื่องล้างผิวครับ จะล้างผิว ให้ใสครับ ให้ใสให้เงา
นี่สองวันแล้วนะพี่ทำมาสองวันสองคืนเลย
สัมมาพุทธานังสัมภคุณ
สองวันสองคืนแล้วครับ
นะฮะ
มเหสินา
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ทรหดมากสองวันสองคืนเลย
เตจะอาจาริ
ครับสองวัน
อาบน้ำอาบท่ายังมึงครับเนี่ย
อันดามังกนันดา
อาบแล้วครับ
อาบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ อยู่กันสองวันนะฮะที่ในประลัมพิธีนี่ครับ
สมภม
บอกเลยครับทีมงานนี้นะครับ
สม สมเจวันสม
การทำงานทำกันจริงนะฮะ
สมคุณอันเดว
อันนี้เนื้ออะไรนะครับขอชมหน่อยนะครับ
อันนินเกกามิปิภริกมังสัพ
ครับ
อ๋อนี่นะครับคุณผู้ชมนะ
พายังพุทธสเน
อันนี้อันนี้พอเหวี่ยงแล้วเป็นอย่างนี้
สัมเพปิอันตรายาปิมาเนสุงตันจันเตสัพ
ครับเป็นอย่างนี้ครับเรามาล้างผิวให้เงา
เหวี่ยงเพื่อล้างผิวให้เงานะ
สินธิ
อันนี้คือเนื้อเนื้ออะไรนะครับ
กมังสัพพสิทธิภวันตุเม
เนื้อเมฆพัดครับ ครับ
โอมนัมพุ
อันนี้เป็นรุ่นแรกของที่วัดนี่เลยนะครับ
สังฆังเรยตุ
รุ่น รุ่นเป็นรุ่นแรกของที่วัดครับ
สัมมา
เป็นรุ่นแรกเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวขอบคุณมากเลยครับครับ คุณผู้ชมครับวันนี้พิธีเยอะมากเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพิธีรำถวาย ให้กับพิธีอันนี้นะครับซึ่งรำถวายกับเสือเจ้าทรัพย์นะครับตามผมมาครับคุณผู้ชมครับ
ตันเรเค
นี่ครับ
วิมาจนังสาโทเมสุนัน
ครับคุณผู้ชมครับผมพาวันนี้มีการรำอันอ่าสวัสดีครับคุณรุจิตครับอ๋อสวัสดีครับท่านอบตวันนี้ก็เจออีกแล้วนะอันนี้คือเขารำอะไรนะครับ
ลำบาสีอุบลครับ
บายสีบนเพื่ออะไรครับ
เป็นลำถวายเทพ เทพพยดาเกี่ยวกับการบวงสรวงเกี่ยวกับพวกวิญญาณเขี้ยวพวกแผ่เมตตาพวกอะไรหลายอย่างครับมันเป็นประเพณีอีสานครับ
อ๋อแบบเครื่องเสือเนี่ยมีการกินเนื้อล่าสัตว์
มันจะมีการกินเลือดกินเนื้อมาแล้วก็ลักษณะว่า เราจะเรียกว่ายังไงล่ะถ้าภาษาเราก็เรียกว่ามันเหมือนว่าขอคำมาอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็อัญเชิญวิญญาณเขาต่างๆให้มันมีทั้งฤทธิ์ทั้งเดช ให้มันครบทุกอย่างตามหลักสูตรนะฮะ ที่จริงแล้วมันต้องแผ่เมตตาก่อนแต่ว่าตัวกรรมวิธีหลวงปู่ท่านแผ่เขาเรียกว่า แผ่วิญญาณพวกสัพพเวสีแล้วก็พวกเขี้ยวพวกอะไรต่างๆนี่หลวงปู่ก่อนที่ว่าแกจะอธิษฐานจิตแกจะ แผ่เมตตาให้ก่อนทุกครั้งฮะ ครับทำคล้ายๆลูกแมวฮะ ครับ
อ๋อคล้ายๆลูกแมวนะฮะ
ต้องแผ่เมตตาก่อน ครับ
อันนี้อันนี้เป็นลำลำพื้นบ้านเหรอครับท่านนายก
ครับผมตอนนี้ลำพื้นบ้านครับผมเป็นลำพื้นบ้านมีแต่ลูกหลานชาวกุนชมพูครับผม
อ๋อเป็นลูกหลานชาวกุลบูเลย
ครับผมมาด้วยใจครับผม
มารำถวาย
ครับมารำถวายหลวงปู่ครับผม
ครับถวายหลวงปู่แล้วก็วันนี้เป็นวันแม่ด้วย
ครับเป็นวันแม่
นะฮะ
ครับครับผม
เดี๋ยวท่านนายกบอกกล่าวผ่านคุณผู้ผู้ชมเลยฮะว่าวันวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะ
ครับผมอยาก เชิญชวน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายครับผมที่วัตถุมงคลที่หลวงปู่ออก ทุกทุกรุ่นครับผมอยากให้ร่วมบูชาครับผมเพื่อ เงินทุกบาททุกสตางค์เข้ามาบูรณะวัดครับผม ครับผม
ผมนะฮะการโทรมาที่เบอร์นี้ได้นะครับอันนี้ท่านนายกอบตนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
ผมประมาณสร้อยคำครับผม
ครับท่านมาใหม่นะครับขอบคุณมากครับท่านมาใหม่ครับเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปสัมผัสพระอีกหนึ่งรูปนะครับซึ่งเป็นพระพระเลขาป่ะฮะ นะฮะพระเลขาหลวงพี่นะเดี๋ยวท่านท่านท่านนายกพาไปเลยนะฮะเดี๋ยวตามมาเลยครับ กราบนมัสการครับ อันนี้นะครับก็อีกเป็นหนึ่งรูปนะครับที่เป็นพระเลขาของหลวงปู่คำบุพระจิตโตนะครับซึ่งก็มีท่านได้สร้างวัตถุมงคลหลายรุ่นของหลายรุ่นนะก็เอาเงินมาบูรณะวัดปฏิสังขรณ์วัดกุฎชมพูหลายนะฮะและท่านก็เป็นพระพัฒนา ซึ่งตอนนี้กำลังสร้างโครงการแล้วก็อีกกี่อย่างมั้งครับ
สร้างกุฏิให้หลวงปู่
อ๋อตอนนี้ก็สร้างกุฏิราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาประมาณสองล้าน
สองล้านนะฮะสองล้านบาทนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะที่เช่าวัตถุมงคลทุกรุ่นเลยนะครับของวัดนี้นะครับของพระอาจารย์ที่ตอนนี้รุ่นอะไรอยู่นะครับ
เดี๋ยวนี้ ชื่อรุ่นยังไม่ได้ตั้งแต่จะเป็น ที่ผ่านมา
อืม
จะมี รุ่นเกิดจตุรพิธพรชัยแล้วก็มีพวก
อืม
ตะกรุดปืนแตก แช่น้ำหมากที่ผ่านมา
ก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับวัตถุมงคลทุกรุ่นของวัดกุดชมพูนะครับไม่ว่าจะเป็นจตุรพิธพรไทยตะกรุดลูกปืนแตก หรือว่าจะเป็นวัตถุมงคลทุกๆรุ่นที่ของวัดนี่เนี่ยเงินทุกรายได้ส่วนหนึ่งก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นะฮะ
แล้วก็ ก็มีทางคุณกบโยมกบเขาก็มาช่วยตั้งหลายรุ่น
ครับ
อย่างเช่นรุ่นเศรษฐีศรีอุบลนะ
ครับผมนะครับ
เออมามาทุกครั้งเขาก็มา ร่วมบริจาคกับของหลวงปู่บูรณะวัดเรามาโดยตลอด ได้ความอนุเคราะห์จากคุณกบเขา ด้วยดีแล้วก็ขอขอบคุณด้วย
อ๋อครับ อันนี้นะครับพระอาจารย์ฉายาอะไรนะครับ
ปะคุโนสุพระสุริยาปะคุโน อืม
สำหรับคุณผู้ชมนะครับต้องการทำบุญหรือว่าบูชาวัตถุมงคลแต่ละรุ่นของวัดหรืออยากจะสอบถามวัตถุมงคลแต่ละรุ่นที่ว่า มีรุ่นไหนอยู่มั่งโทรมาที่เบอร์อะไรครับอาจารย์ครับ
เบอร์ศูนย์แปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่สองศูนย์ศูนย์
ขออีกครั้งครับอาจารย์
ศูนย์แปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่สองศูนย์ศูนย์
ครับคุณผู้ชมว่าโทรมาสอบถามพระอาจารย์สุริยานะครับเป็นพระเลขาหลวงปู่นะครับหรือว่าเป็นพระลูกหลานนะครับท่านเป็นคนวัดกุดชมพูเป็นคนกุดชมพูเป็นคนพื้นบ้านเลยครับก็มาร่วมสร้างมาร่วมมาเขาเรียกว่า ช่วยจะลงพระพุทธศาสนาให้เจริญขึ้น ที่วัดเนี่ยผมชอบอย่างคือเหมือนว่าวัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัด นะฮะเป็นการก็ช่วยเหลือญาติโยม
ก็ทำมาตั้งแต่เป็นทศวรรษทำมาเรื่อยทำมาสืบต่อกันมาเป็นประเพณีที่สืบต่อจาก ปู่สู่ลูกสู่หลานแล้วก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้
นี่ครับอีกหนึ่งรูปนะครับพระสุริยานะครับซึ่งเป็นพระเลขาอีกหนึ่งท่านนะครับถ้าคุณผู้ชมมาจะมาวัดกุดชมพูโทรมาสอบถามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับเบอร์ของท่านโดยตรงนะฮะวัตถุมงคลทุกรุ่นในวัดยังมีอยู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะโทรมาคือตอนนี้ก็จะมีการสร้างศาลาแล้วก็สร้าง
สร้างสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างห้องน้ำสร้างโรงครัว เพราะว่ายุคนี้ถ้าหมดสิ้นบุญบารมีของหลวงปู่ก็คงจะร่วมสร้างกันได้ยากก็ขอให้ทุกคน ที่ดูทีวีหรือว่าดูโฆษณาทางสื่อต่างๆ ก็ขอให้ ช่วยกัน ทุกวัน ให้ให้เพราะว่า อีกนานที่จะมีเวลาได้ทำกับหลวงปู่
นะฮะนี่ครับเป็นดำริของพระอาจารย์สุริยานะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับต้นสนใจติดต่อวัตถุมงคลก็โทรมาด้านนี้นะครับอยากจะร่วมทำบุญกับวัดกุดชมพูเชิญได้เลยนะครับกราบกราบนมัสการขอบพระคุณมากครับพระอาจารย์ครับ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋ออันนี้คือผู้ใหญ่บ้านนะฮะนะครับสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ นะฮะอันนี้ผู้ใหญ่ชื่ออะไรนะครับ
อุดร อุดรเดชมงคล
พ่อผู้ใหญ่อุดรอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านของวัดกุดชมพูและเป็นประธาน ของคณะกรรมการที่นี่ด้วยนะฮะซึ่งท่านเองก็เป็น ผมว่าท่านใจดีมากไม่เคยไม่เคยบอกตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมาทีไรใครๆก็นึกพระลูกบ้านนึกว่านึกว่าลูกบ้านนะครับว่าพ่อมีอะไรพูดกับทางทีวีบอกให้คนมาช่วยกันตั้งวัดกันนะฮะเพราะว่าวัตถุมงคลทุกรุ่นเนี่ยก็มาบริจาคทำให้ทำวัดอยู่แล้วนะเพราะเราชุบบอกได้เลยครับ
ครับผมอยากให้ทางฝ่ายสร้างวัตถุมงคลแต่ละรุ่นครับผมอยากให้มา ทำให้วัดที่ เป็น มงคลเพราะว่าจะสร้างเดี๋ยวนี้ก็จะสร้างไอ้นั่นอยู่ จะสร้าง ศาลาการประเรียนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังเก็บปัจจุปัจจัยอยู่ครับรวมอยู่ครับแต่ยังเมื่อใด ยังยังไม่ทันประกาศให้ดูว่าว่าจะสร้างครับ มีแต่ ทำไว้ เราก็ทางผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านกุดชมพูก็มีความยินดีที่ ที่ พวกพี่น้องทุกท่านที่มาอุปการะคุณในขณะนี้ครับเออผมก็มีความยินดีด้วยเพราะว่าผมเป็นผู้นำชุมชน เออแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากให้เป็น
มงคล
สิ่งที่ดีๆ
จง
เป็นสถานที่
แก่ เออเป็นวัฒฐานที่ดีใน
เล็กที่เกิด
บ้านกุดชมพูและวัดกุดชมพู
จัด
คือหลวงปู่คำบุคุตกิตโตของเราครับ
ตั้งวาง
ครับ
เพื่อเชิดชูบ้านเมืองครับผม
ผมขอบขอบคุณมากครับ
หนองข้าวถวาย
ครับผม
นี่ครับพ่อผู้ใหญ่นะครับ
ผิดบ้าง
คุณผู้ชมนะครับอยากจะโทรมาสอบถามหรือเส้นทางมาที่วัดกุดชมพูหรืออยากจะสอบถามเรื่องการว่าบูรณะวัดยังไงมีทำอะไรไปมั่ง
ไป ขออภัย ใจจัด
ทางวัดนี่ทำอะไรมั่งหลวงปู่คำบูอยู่อยู่ไหมโทรมาที่เบอร์อะไรพ่อผู้ใหญ่
ถวายเทพเทว ทุกท่านที่มา
เบอร์พ่อผู้ใหญ่นะครับ
ศูนย์แปดห้า
ต้นแดงต้นขาว
สี่เก้าแปดสองหนึ่งสองเก้า
ถ้วยน้
ครับ
ครับขออีกครั้งพ่อผู้ใหญ่
โทร
ำมีตามต้องการ
ศูนย์แปดห้าสี่เก้าแปด
ไม้ก็
สองหนึ่งสองเก้า
แต่คำ
ครับผม
โทรมาได้แล้วครับคุณผู้ชมโทรมาถ้ามาหิวข้าวครับพ่อผู้ใหญ่มีข้าวเลี้ยง
โบราณ
มีครับมี
แต่ไม่มีเงินให้ยืมนะ
ขนมหวาน
มีมีก็มีน้อยครับ
อ๋อมีก็มีน้อยนี่ท่านใจดีมากนะครับผมมาทีไรท่านแบบว่า
ตัวขนม
สมถะมากนะครับตอนนี้ขอบขอบคุณมากครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ทาน
นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาพบอีกท่านหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญในของวัดกุดชมพูนั่นคือท่านผอโรงเรียน อ่าครับท่านผอสวัสดีครับท่านผอครับนี่ครับท่านผออีก